คำถามของเบอร์ 29 พรรคเพื่อไทยครับ พรรคเพื่อไทยประกาศ ให้เลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้น เพื่อไม่ให้พลเอกประยุทธ์กลับมามีอำนาจอีก คำถามคือ การเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ ให้มีประโยชน์สูงสุด กับประชาชนนั้น จริงหรือไม่ เพราะเป็นการสื่อสารให้ประชาชนเลือกตั้งด้วยความกลัวแทนที่จะเลือกด้วยความหวังและได้ตัวแทนที่ตรงใจ พรรคเพื่อไทยจะว่าอย่างไร3 นาทีเชิญครับ
ผมคิดว่าการเลือกตั้งที่มียุทธศาสตร์ไม่ได้ทำให้เกิดความกลัวเลย ตรงกันข้ามเป็นเรื่องของความหวัง ความหวังจะหนีพ้นทุกข์ที่ตลอดมาที่อยู่ภายใต้การหลังการรัฐประหารมา 9 ปี ที่ทำให้การบริหารต่างๆพาประเทศจนกระทั่งจุดนี้ สิ่งที่สำคัญเราเสนอยุทธศาสตร์ในการทวงคืนประชาธิปไตย อย่างสันติวิธีเขาเอาไปด้วยการเอาปืนจ่อ เราไม่ใช่นะครับเราเข้าใจดี ยุทธศาสตร์นี้มี3ขั้น ขั้นที่1ผมคิดว่าฝ่ายประชาธิปไตยต้องเลือกตั้งเข้าไปจนตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ได้ในที่นี้เรามีบทเรียนเมื่อปี62มาแล้วว่าเรารวมกันเกินกว่า250เราได้255ก็ถูกจัดการจนกระทั่งเรา ถูกกลายเป็นว่าเราไม่สามารถตั้งได้ถูกขโมยถูกปล้นละเอางี้ชัยชนะ ครั้งนี้ก้าวที่สำคัญพรรคที่ใหญ่ที่สุดและมีโอกาสได้คะแนนเสียงมากที่สุดจึงขอให้ไปยืนตั้งหลักปักฐานให้เกินกว่าครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะเราต้องการขั้นที่2ก็คือว่าทุกคนเข้ามาร่วมแล้วกันการเสียงที่ เป็นเสียงตรงไปตรงมาคือเสียงสวมีสิทธิ์เลือกตั้งอีก250ให้ได้ สิ่งเหล่านี้เราต้องให้ประชาชนได้ประโยชน์จากตัวนโยบาย แต่แน่นอนที่สุด เราก็คือต้องไปมีอำนาจในการบริหารเราเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล ขั้นต่อไปเป็นขั้นที่3นั่นก็คือว่าเราจะต้องยืนหยัดแล้วก็ร่วมกันในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ เพื่อที่จะโดยระบบสสรขจัดอำนาจของเผด็จการอย่างถาวร ขับไล่แล้วก็ปิดสวิตช์สวตลอดไป ครับ
ครับเหลือ1 นาทีครับคุณหมอ
ในความหวังของประเทศไทยวันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเราเองเนี่ยอาสาเข้ามาแล้วเราเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือการเลือกอนาคต ของประชาชนเอง เลือกที่จะไปข้างหน้าไปด้วยกัน เราอาสาที่จะเป็นคนนำพาให้ไปในอนาคตที่ดีขึ้น หรือจะเลือกอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นในยุทธศาสตร์นี้เราเสนอชัดเจนให้ไปด้วยกัน วันที่ 14 พฤษภาเลือกอนาคตไปด้วยกันเราคิดใหญ่ทำเป็นและเชื่อว่าต้อง ขอให้ประชาชนนะครับร่วมกับเราโดนหนทางนี้ ขอขอบคุณ Standard ที่จัดและให้โอกาสเราในครั้งนี้นะครับและผมว่า บนวิถีประชาธิปไตยสิ่งนี้สำคัญคือการเสนอความคิดเห็นต่างๆให้ประชาชนได้เลือก แล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณมากครับ